เฮ้ย ทำไรอ่ะนี่มันเป็นซองที่พี่คนนั้นเขาลืมไว้นี่
เออ พี่คนนั้นน่ะเป็นพี่ชายผมเองครับเดี๋ยวผมไปคืนให้เขาก็ได้
เหรอ แล้วพี่คนนั้นเขาชื่ออะไรบ้านเขาอยู่ไหน
นี่คุณ ในเนี่ย มีตั้งห้าหกแสนเลยนะ เออ เราว่าเรามาแบ่งกันสองคนดีกว่าไหม
คุณพูดอะไรของคุณอ่ะเอามานี่เลยนะไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
นี่คุณ คุณลองคิดดูดีๆนะสมมติว่าคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเงินสามแสนเนี่ยคุณต้องทำงานเกือบสองปีเลยนะและอีกอย่างอะนะ แถวนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แต่ถ้าเกิดคุณไม่โอเคนะ ผมแบ่งให้คุณเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ คิดดูดีๆนะเงินตั้งสี่แสนกว่าเลยนะ เจ็ดสิบ สามสิบนี่สุดๆแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่โอเคแล้วก็คุณไปแจ้งความก็ได้ผมไม่เอาละ
แล้ว ถ้าเกิดเราโดนจับได้ขึ้นมา
โถ่เอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดสมมติว่าโดนจับได้นะเดี๋ยวผมรับคนเดียวก็ได้นะผมบอกตำรวจเลยว่าผมคนเดียว
เอ้ยแต่ฉันว่า คุณพี่คนนั้นเขาต้องเสียใจมากๆแน่เลยอะถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาทำเงินหายอะ
โอ้คุณ เท่าที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้รูปลักษณ์ลักษณะภายนอกของพี่เขาเนี่ยเหมือนคนไม่ได้ขาดแคลนเงินเลยโอ้เขาอาจจะรวยมากเลยเงินแค่นี้อาจจะเป็นเศษเงินก็ได้นะเศษเงินของคนรวยน่ะเคยได้ยินไหม เออคนที่มีระดับพันล้านน่ะเขาโอ้โหแค่นี้เขาเหมือนจิ๊บจิ๊บ
อืม งั้นก็ได้
โอเคงั้น เดี๋ยวคุณรอที่นี่นะเดี๋ยว ผมจะไปหาที่เงียบๆเพื่อจะไปแบ่งเงินกันอ่ะส่วนเงินเนี้ยคุณเอาไปก่อนเลยผมไม่กลัวคุณหนีแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง เฮ้ยฮัลโหลบ๊อบ มันติดกับเราเลย มึงมาได้เลยต่อไปคิวมึงโชว์แล้วโอเคเออโอเคโอเคได้นะ เฮ้ย อ้าว หายไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
เงินทั้งหมดที่เป็นของฉัน
โอ้ยมึงทำหายได้ไงวะฮะมึงรู้ไหมว่าเราจะหลอกเงินก้อนนั้นมาเราต้องหลอกตั้งกี่คนฮะแล้วอยู่ๆมึงทำหายไปเนี่ยนะจะทำยังไงกับมึงดีวะเบนฮะ
เออหรือว่าเราไปแจ้งความดีวะ
แจ้งความ
เออ
มึงจะไปแจ้งความว่าอะไรมึงจะไปแจ้งความว่าเราตั้งใจจะมาหลอกเขาแต่โดนเขาหลอกกลับเงี้ยเหรอมึงใช้อะไรคิดวะฮะจมูกก็ออกจะใหญ่โตสมองไม่มีสักนิดเลยโอ้โหเอ้ย
คือ ความชั่วกูยังไม่ถึงขั้นมึงไงมึงก็ปรมาจารย์ความชั่วอยู่แล้วนี่กูความชั่วของกูอยู่แค่ประถมอะ
มึงไปขายรถ Honda City ที่มึงซื้อมาแล้วเมียมึงไม่ใช้มึงไปขายแล้วเอาเงินมาคืนกูเลยนะ
ทำไมมึงชอบวนมาเรื่องนี้วะอันนั้นเรื่องที่แล้วนะที่มึงพูด ไม่ใช่เรื่องนี้
ก็เรื่องเนี้ยมึงทำเงินก้อนเราหายไงมึงรับผิดชอบไม่รู้แหละ
ก็ความชั่วของกูยังไม่ถึงมึงไงมึงคือปรมาจารย์จบด็อกเตอร์ความชั่วใช่ไหมล่ะกูเนี่ย โกหกซื้อด้วย
มันไม่เกี่ยวชั่วไม่ชั่วมันเกี่ยวที่สมองจมูกมึงอะเท่านี้สมองมึงเท่านี้มึงรู้ไหมอวัยวะมึงอะส่วนไหนแพงที่สุด
ใช่ อ่ากูว่าน่าจะขนตูดเปล่า
ไม่ใช่สมอง
ทำไมอ่ะ
สมองมึงไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนไง
อืม
โอ้ย
นี่มันชมกูนี่หว่า ชมกูว่ากูเอ้ยสมองกูเออใสซื่อบริสุทธิ์อะไรอย่างงี้ไงเออถ้าเป็นผู้หญิงก็ยังคงเวอร์จินนะ <laughs> เออ